Congratulations and celebrations. We know you can do it. Congratulations
เป็นไงครับความรู้สึกที่ในการได้รับปริญญาบัตรในครั้งนี้
and celebrations. Love you,
ตื่นเต้นไหมครับ
you are so amazing.
ไม่ตื่นเต้นเลยครับ
เหนื่อยใช่ไหมฮะ
Congratulations
แล้วนี่เป็นอะไรเนี่ยเป็นกุมารเหรอ
on reaching new heights.
อะไรด้วยเป็นกุมารเหรอ
Celebrations. You are a star. On this special day, just want to say congratulations and good luck
ช่างคนนี้จ้าง มาเท่าไหร่ครับ
in all your life.
จ้างมา300แต่เล่นไป500เลยนะครับ
All day happiness from sunrise to sunset. Da, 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 da. Congratulations and celebrations. Hope your day is as wonderful as you are.
ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารู้ว่าคุณนั้นทำได้ ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารักคุณ คุณช่างมหัศจรรย์ขอแสดงความยินดี ในการก้าวไป สู่ความสำเร็จ ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ คุณนั้นคือดวงดาว ในวันพิเศษวันนี้ เราต้องการเพียงพูดว่า ขอแสดงความยินดีและขอให้คุณโชคดีตลอดไป ขอให้ตลอดวัน
เอาแบบไม่อ้วนนะพี่แบบไม่อ้วนนะพี่
มีแต่ความสุข อาทิตย์ขึ้น จนพระอาทิตย์ตก
อยากเอาตัวสุดไปแหละ
หวังให้
พี่ถ่ายวิดีโอใช่ปะ
ทุกวันของคุณ
พี่เนี่ยถ้าเขาไม่เลี้ยงชาบูพี่เอาวิดีโอไปจานเลยนะเขาเป็นคนที่แบบสาย
เป็นโลกของตัวคุณ
42พี่หันหนีดิเนี่ย Congratulations.
พี่ใหญ่อ่ะ นะครับ เด็กถือของครับ
มีประโยชน์แค่นั้น มีประโยชน์แค่นั้น
วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่ ต้องเสียใจและต้องผิดหวังมีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล ไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอ ส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม กว่าเธอจะเดินถึงจุดนี้ต่อสู้มาแล้วนานเท่าไหร่ และทุกๆครั้งที่ผ่านพ้นก็เพราะอดทนใช่หรือไม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอ ส่งเพลงนี้แทนพลัง